เป็นบ้านในฝันพี่ใหม่ฝันมาเกือบ 30 ปีแล้วไงแม่แบบว่าแต่ก่อนเราก็เก็บหอมรอมริบนะเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราอาจจะมีบ้านเขาสักหลังไม่ได้สร้างสักทีอ่ะก็เลยเข้าไปหาหมอดู
อ่า ค่ะ อ่า เออเออ
ฉันจะต้องดูดวงแล้วทำไมชีวิตฉันมันอะไรก็ไม่รู้พอเข้าไปปุ๊บหมอดูเขาก็ดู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 เขาก็บอกโอ้คุณใหม่มีบ้านมีแน่แต่อายุ60อ่ะ
เออ เฮ้ย
บอกโอ้
โอ้โหรอนานขนาดนั้นเลยเหรอ
60 คงไม่รอหรอกน้องดูดีๆสิมีค่ะดูดีๆสิดูอะไรผิดป่ะปรากฏใหม่ไปเห็นคนเขาหลุดจำนองพี่ม้าอยู่ไม่ไกลจากที่ใหม่อยู่อะครับใหม่ก็บอกอุ๊ยเอาเลยถ่ายรูปทุกอย่างแล้วก็เอาโฉนดเนี่ยส่งไอ้น้องคนนี้ไป
เออ ดูดีๆสิ อืมอืมอืม เออ
เขาจะได้พ่อเพิ่มเปิดดวงชะตา
เออ
ปรากฏว่าพี่ใหม่ก็ไปทำงานของพี่ใหม่ก็ได้รับโทรศัพท์เขาบอกไม่ได้บอกพี่ใหม่ห้ามซื้อที่ดินนี้อย่าซื้อเด็ดค่ะถ้าซื้อแม่จะป่วยหนักพี่ใหม่จะลำบากมากเงินทองไม่มีงานโดนแคนเซิลหมดเลย
อ่า
เราก็เริ่มมองหน้ากันว่าเหมือนน็อตมานั่งอยู่ในชีวิตเราเราก็เริ่มไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่พี่ม้าเราก็เริ่มแบบเอ๊ะไงวะอะไรเงี้ยเชื่อเถอะนะขอร้องจริง
อ่า เออ
ที่นี้อย่าได้ซื้อเลยอะไรเงี้ย
เออ
เราก็เลยต้องสงบตัวเองลงว่าไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า เออ
ก็เริ่มว่าเอายังไงดีพี่ใหม่ก็รู้จักกับพี่ชายคุณแฟรงค์เป็นคนฮ่องกงไอมีผู้ชายอยู่คนนึงรู้จักชื่ออาจารย์นพดวงพี่ใหม่คือห้ามมีบ้านแบบใหญ่ที่ดินเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
คือเต็มที่ก็100 วาเขาต้องไปทำพิธีนู่นนี่นั่น
เออ
งั้นใหม่ไปทำแล้วอย่างนี้แล้วกันไปหาที่ดินที่ชอบ
เออ
แล้วก็ไปจุดธูปบอกแม่พระธรณี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำแบบตบดินแบบหาที่สงบใต้ร่มไม้จุดธูปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
เราก็เอาไว้ทำหมดทุกอย่างอะไรมูเตลูเอาหมด
อ่าอ่าอ่า อ่า
อะไรเงี้ยแต่ว่าเอ๊ยยังหาที่ไม่ได้แล้วจะไปตรงไหนวะนี่ก็ข้างบ้านแม่ที่ก็สวย
เออ เออ เออ
แม่บอกก็แม่บอกเลยว่าต้องตรงนี้บอกแกจะเอาไหมล่ะบอกว่าเชื่อแม่ก็ได้ว่า
อืม อืม
ก็ได้แต่เราคิดว่าคงไม่ได้ชั่วโมงเดียวแม่ไปหาที่ดินเจ้าของมาจากไหนไม่รู้กลายเป็นแบบได้แล้วนะลูก
เออ เหรอ
อะไรนะแม่ทำไมมันรวดเร็วอย่างนี้
อ่า
ได้หลังบ้านแล้วลูกแกต้องลงเงินเลยแกต้องลงเงินเลยเอาเลยเหรอแม่คือเอาว่าเดี๋ยวขอใหม่ทำพิธี
โอ้ เออ
ใหม่ก็ไปทำพิธีเอาขุดดินไปให้เขาไปไหว้แม่พระธรณีอะครับแต่นี้ก่อนวันที่จะไปเนี่ยใหม่นั่งอยู่บ้านแม่ไอ้ที่ดินเนี่ยอยู่หลังบ้าน
เออเออ อืม เออ เออ
ก็นั่งทานข้าวกันดิบดีอยู่ดีๆก็แบบ เป็นวันสงกรานต์แล้วใหม่ก็ไปรดน้ำดำหัวให้แม่อะไรเสร็จ
ค่ะ อืม
เราก็รู้แล้วเดี๋ยวใหม่จะต้องไปจุดธูปแล้ว
เออเออ
อ่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเราไปจุดธูปกันอยู่ดีๆก็แบบเหมือนจากแดดร้อนๆก็เริ่มแบบพายุเข้าเหมือนลมมาแรงอะไรเงี้ย
อืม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  อืมอืม
พี่สาวก็บอกเร็วเดี๋ยวไม่ทันแล้วแกเดี๋ยวไม่ทันไอ้เราก็แบบยายเดี๋ยวหนูมาอยู่ด้วยไปบอกรูปยายกับตาอะไรเงี้ยฮะแล้วก็วิ่งขึ้นรถตู้กันเพื่อจะมาอุ้ยทำไมดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนงี้วะเมื่อกี้มันยังดูแดดเปรี้ยงอยู่เลยวันนั้นมันดูแปลกๆอะแล้วพี่ใหม่ก็ทุกอย่างมันรวดเร็วแล้วทุกคนก็รอในรถให้ใหม่ลงไปคนเดียวก็มีผู้จัดการช่วยลงไปเพื่อจะกางร่มให้เพราะฝนเริ่มมาแล้วเราต้องแบบสวดมนต์ของเราชุดใหญ่ฮะ
อ่าอ่า เออเออ เออ เออ อืม อืม อ่า อ่า
ปุ๊บอ้าวฟ้าสว่างละอ้าวฝนไม่ตกก็เหรออะไรเงี้ย
อ้าวเหรอ เออเออ
แล้วใหม่ก็เอาดินเนี่ยวันเดียวกันเอาไปให้อาจารย์เข้าไปปุ๊บอุ้ยบ้านแกเรานึกว่าเราอะแปลกแล้วเอ้าทำไมบ้านท่านดินเต็มไปหมดเลยอยู่ในถุงอะแสดงว่ามีคนเป็นแบบนี้เยอะมากค่ะ
เออ อ๋อคือเอาดินมาให้ดู
ไม่ใหม่เอาดินไปให้ท่านให้
เอาดินไป
อ๋อเอา
ทำพิธีว่า
อ๋
เออ
ใหม่เอาอันนี้แล้ว
อ
เอาอันนี้แหละ
แต่พอใหม่เข้าไปในบ้านอ่ะอู้ทำไมถุงดินมันเต็มไปหมดอ่ะ
เออเออ
มันบ่งบอกว่ามีคนเนี่ยที่ปีดวงชะตาคล้ายเรา
เออ อ่
อ๋อ
ในความหมายของพี่ใหม่อ่ะ
า แล้วสุดท้ายก็คือได้ที่นี่
กลายเป็นบ้านนี่
ได้ปลูกเอาวะ ต้องเอาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ เรื่องราวกว่าจะมาเป็นบ้านพี่ใหม่เนี่ยโอ้โห
โอ้โห
นะทางเข้าอย่างขนาดนี้และนี่หรูหรา
สวยมากแล้วทำไมต้องเป็นบ้านสไตล์แบบนี้อย่างนี้คะ
คือหนึ่งใหม่พี่ใหม่อยากได้ชั้นเดียวอยู่แล้วเพราะว่าเราก็อายุมากขึ้นทุกวันนะเราก็กลัวอะไรนู่นนี่นั่นกับสองก็คือว่าชอบสไตล์ยุโรปอยากได้แบบ
ค่ะ ค่ะ อ่า
colonial หรือเป็น French เป็นลอนดอนเป็นอังกฤษอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
ประตูหน้าต่างอะไรเงี้ยครับก็ออกแบบแล้วก็บอกกับคนเขียนแบบทั้งหมดว่าต้องการอย่างนี้อย่างนี้
อืม
นอกจากว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วเห็นว่าตอนบวงสรวงก็มีพระพิฆเนศด้วย
ใช่ครับใช่ก็คือพี่ใหม่ก็จะแบบ
อ่า
<laughs> ที่บอกทุกอย่าง
เออ
อะไรที่มูเตลูทำหมดใหม่ก็มีบูชาพระพิฆเนศ
ค่ะ
มีเทพแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะมีพระพิฆเนศน้อยอ่ะอยู่2องค์3องค์ก็จะบอกท่านทุกวันว่าให้ใหม่มีบ้านนะ
อ่าอ่า อ่าอืมอืม อ่า
เดี๋ยวใหม่จะมีเพื่อนเล่นมาให้ท่านนะ
น่าอ่าก็มีมาจริงๆ
อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะอัญเชิญเพื่อนเลยเอาก็มีจนแบบว่าเพื่อนเล่นท่านเริ่มเยอะแต่แบบ
<laughs>
<laughs> เพื่อนเล่นเริ่มเยอะแต่ก็
เพื่อนแน่นละ
สุดท้ายก็ได้แล้วใหม่ก็พูดด้วยอีกอันหนึ่งว่าใหม่จะสร้างพระพุทธรูปเนี่ยฮะเขาเรียกอะไรนะก็คือองค์ท่านเนี่ย
อ่า อ่า
อ่าอ่า
ไว้ในบ้านเลย
อ่า
ขอให้ท่านแบบแม่ตาใหม่เธอให้ใหม่มีบ้านเธอเพราะว่าแม่ใหม่แก่ลงแล้วนู่นนี่นั่น
อ่าอ่า อ่า
สุดท้ายก็ซึ่งตัวเองไม่เคยมีในชีวิตแม่แต่เนี่ยใหม่เป็นคนแรกทุกคนก็จะแบบ แกแน่ใจแล้วเหรอที่แกจะทำต้องทำใหม่ต้องทำใหม่ไม่ทำไม่ได้ใหม่ต้องมีพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยเราขอมาเราต้องทำ
อ่า เออ เพราะเราขอมา เออ
ซึ่งตอนที่ทำนี่ก็กลายเป็นแบบว่าฮวงจุ้ยดีมากทุกอย่างองศานี่ประตูเศรษฐีนู่นนี่นั่นก็ออกตรงบ้านเลขที่ก็ตรงทุกคนก็ถูกกันไปเฉียดแสนยกเว้นเจ้าของบ้าน
อือหือ นี่ เหรอ อ้าวโอ้โห